สวัสดีทุกท่านนะฮะเราก็กลับกันมาอีกครั้งนะกับการไปตีบอสคาจาคาในสัปดาห์ที่ 4 กันแล้วเย้ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปอยู่นะนี่มาบ้านกรีซวันที่ผมอัดเนี่ยมันตัวละครคอแซให้สร้างไว้นะอย่าลืมไปสร้างกันล่ะสร้างลงหน้าซีซั่นน่ะ
Okay.
ถือซะว่าเป็นการเตือนแบบง่ายๆ ตอนนี้นะเราก็มาถึงหมู่บ้านกรีซกันแล้ว อ่ะระหว่างรอย้ายเซิร์ฟงั้นเรามาสร้างตัวซีซั่นรอก็ได้วะไม่รู้ทำอะไรว่างๆนี่คอแซ Little Mermaid
나의 beautiful girl 까지지 않는
แล้วก็นี่ season เวลามาสร้างอย่าลืมตั้งเป็น season นะผมจะเอาคอแซแหละเป็น season
Oh, wow.
เทคนิคการสร้างตัวละครในเกมนี้นะฮะง่ายๆครับ สร้างไปเถอะเดี๋ยวแม่งก็สวยเองแหละ มีใครสร้างอัลบั้มรูปยังวะขี้เกียจคิดเองอะ ดูดิมีใครตั้งอัลบั้มหรือยังแกลเลอรี่ผู้เล่นนะฮะเราก็ตั้งเป็นดาราศิลปินนะฮะเจอใครมั่งไหมน่าสนใจ เอาเป็นว่านะเราไม่อยากขี้เกียจตั้งเองนะเราก็ขโมยของเขามา นี่ชื่อเพจเป็นการโปรโมทเพจด้วยนี่เข้าไปในเพจได้นะนี่ตรวจสอบชื่อช้ำใช้ได้ด้วยสร้างเป็น season แนะนำว่าให้เล่นเป็น season นะน้องคอแซเนี่ยมันจะได้ของ2ต่อไปเลยจะได้ไม่ต้องเปลืองช่อง ทีนี้เราก็แค่รอสัปดาห์หน้าเพื่อให้เล่นน้องได้
Okay.
ถึงเวลาที่เราต้องเลือกเซิร์ฟเข้าไปแล้วนะเซิร์ฟ Hadum บาเลนเซียก็ได้ เรียบร้อยแล้วเราเข้ามาสู่เซิร์ฟ Hadum กันแล้วนะจ๊ะทีนี้เราก็มารับ quest ที่เดิมเลยที่ NPC นี่ร่วมมือเออร์เวียคาจาคาเขตมนตราครอบงาน IV
Oh, wow.
วันนี้เราจะได้เลือดนะฮะ20ได้ลากนักล่า30แล้วผงวิญญาณอีก250นะฮะ โดย quest อาทิตย์นี้นะฮะเราจะไม่ได้ทำเป็นแบบปาร์ตี้ละเราจะทำแบบเดี่ยวๆนะเราจะไปโซโล่บอสกันแต่ผมไปหาข้อมูลมาเขาก่อนนะคลิปก่อนมีคนเขาคอมเมนต์บอกว่าสัปดาห์ที่4เนี่ยให้ลองเอาอาวุธ Hadum ไปใช้ได้ พอดีผมไปดูคลิปของพวกคนเกาหลีมาไปดูมาแล้วเห็นเขา AP ก็ไม่ได้เยอะมากแต่เขาก็โซโล่บอสไหวนะเพราะงั้นเดี๋ยวจะมาลองโซโล่ดูแบบที่ยังไม่ใช้อาวุธ Hadum ดูแล้วกันนะ แต่เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะเราต้องไปรับ buff ให้ full ก่อนเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเราโซโล่ไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวเราค่อยมาแลกอาวุธ Hadum ดู นี่ฮะเราก็ full buff เรียบร้อยทีนี้เราก็ทำการ ไปหาบอสคาจาคากันดีกว่า ตอนนี้ฮะเราก็มาถึงตรงวิหารคาจาคาเรียบร้อย เราก็ไอ้พวก monster อย่ามาบังยังมีคนมาเปิดโซโล่กันเต็มเลยนะเนี่ยอย่าลืมที่ผมพูดนะฮะเราต้อง full buff นะฮะในการตีบอส ของผมประมาณนี้เนาะ285 353ฮะ ในสัปดาห์ที่4มาดูซิว่าจะโซโล่บอสไหวมือไร่อีกแล้วเหรอมือไร่ มาเริ่มกันเลย ออกมาซะคาจาคา นี่คือคำสั่งไอ้เหี้ยกว่ามึงจะออกมาก็แดกเวลาไปเกือบ20วิแล้วปะโถ เอ้ยมันผ่าน30วิแล้วเฮ้ยมึงเพิ่งออกมาเองเนี่ย เดี๋ยวที่ผมสอนไปนะฮะตีหลังมันเข้าไว้ แล้วก็คอยดูเขาเรียกว่าอะไรมันแจ้งเตือนข้อความสีแดงมาแจ้งเตือนปุ๊บก็ทำการไปแอบหลังเสาเลยแต่บอสสัปดาห์ที่4ไม่ค่อยโหดนะเห็นเขาบอกมาอย่างนี้ พลังมันหมดแล้วเราก็มาอัดมันต่อ ตายห่าเอาไม่รู้ เอาท่าอะไรเนี่ยไม่รู้ โอ้ยตายห่า49วิเลยทันไหมเนี่ย แต่บอสสัปดาห์ที่4ไม่ค่อยโหดนะ สี่ไม่ค่อยโหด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 นะ30 วิสุดท้าย ไอ้บอสอย่าเพิ่ง ขอฆ่าก่อน finally ชนะแล้ว
Nice.
ทีนี้เราก็ได้น้ำแห่งการครอบงำอันสมบูรณ์มาแล้วโอ้โหลากเลยจริงเลยเหลืออีก30 วิก็ยังถือว่ายังโซโล่ได้นะสำหรับบอสอาทิตย์นี้ ยังไม่ต้องแลกอาวุธ Hadum มา โอเคเรามาส่ง quest กันดีกว่านะจ๊ะส่งเลย นี่นะฮะสิ่งที่เราได้นะก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่านี่เลยลาก30ผง250ได้เลือดด้วยนะจ๊ะ เรียบร้อยสำหรับ quest อาทิตย์นี้เย้ จริงสิ ตอนนี้กิจกรรมไอ้ตัวนี้มันเข้านะไอ้ทำประดับวีเนี่ยอย่าลืมไปทำกันล่ะ quest รายวันน่ะทำทุกวันไรนี่2 เดือนก็ได้แล้ววี ตอนนี้เราก็มาสรุปผลกันนะฮะ อย่างที่ผมลองไปนะฮะว่าผมสามารถโซโล่มันได้โดยที่ไม่ต้องแลกอาวุธ Hadum มานะจ๊ะ ซึ่งมันก็ถือว่ากำลังดีอยู่ก็ได้นะถ้าของประมาณผมเนี่ยก็ยังถือว่ายังโซโล่ได้อยู่ แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะลองแลกอาวุธ Hadum มาตีให้ดูว่ามันได้ผลหรือเปล่าเห็นก็บอกมันได้ผล แล้วก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด sub ไปด้วยล่ะที่สำคัญร้านค้านะถึงเราจะไม่ค่อยได้โปรโมทแล้วก็มาโปรโมทกันซะหน่อยอย่าลืมมาใช้บริการร้านค้ากันด้วยล่ะเดี๋ยวซีซั่นจะเปิดละ ใครที่เกียจไปทำ quest ก็เนี่ยไปใช้บริการร้านได้มีหน่วยทำงานอยู่ใช่ไหมหรือถ้าใครจะไม่ใช้บริการจะเข้าไปคุยเล่นก็ได้นะไม่ว่ากันว่าผมก็รอตอบตลอดแหละเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเมื่อชาติต้องการ see you again yeah ปัดอะไรไอ้หนาลูกอะไรเลอะเนี่ย